ป้าเทนเพิ่นปิ้งกำลังหอมๆเลยค่ะพี่น้อง จัดมาเลยค่ะนี่หอนๆสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะวันนี้เล็กได้ไส้กรอกนะคะไส้กรอกอีสานเข้าค่ะพี่น้องค่ะพอดีขี่รถไกลหน้าร้านนะคะอยู่หน้าบิ๊กซีอยู่มุกเข้าเนี่ยค่ะป้าเทนเพิ่นปิ้งกำลังหอมๆเลยค่ะพี่น้อง จัดมาเลยค่ะนี่หอนๆป้าดพี่น้องหอนอะไรด้วยค่ะนี่บ่ได้เว้าเล่นป้าดไส้กรอกอีสานค่ะนี่ผู้ใดเคยกินแบบบ่มีน้ำจิ้มเนี่ยเนาะค่ะนี่ร้านนี้เพิ่นมีน้ำจิ้มด้วยค่ะพี่น้องค่ะอืมเปรี้ยวนัวค่ะที่สำคัญค่ะขิงดองค่ะอืมลูกโดดมันเยอะสีใดอันนั้นนะคะอันกะหล่ำสีม่วงค่ะอืมยาวๆเลยค่ะหน้าบิ๊กซี่มุกดาหารเฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บร้านนี้ร้านประจำเลยเกยน้ำขิงดองนะคะลูกโดดอย่างมาใหม่ๆลูกก็หนึ่งบาทค่ะพี่น้องอยู่หนาบิ๊กซีอยู่หมกด้วยค่ะลูกละหนึ่งบาทแซ่บวันนี้เลยกระจัดมาประมาณร้อยห้าสิบลูกนะคะ ร้านเพิ่นขายดีขายดีค่ะพี่น้องค่ะ คนแบบต่อแถวซื้อแบบ ยาวเหยียดเลย ที่แรกเล็กอยากแต่สองร้อยลูกนะคะ แต่ว่าแบบคนต่อแถวซื้อหลายแห่ง ก็เลยได้แต่ร้อยห้าสิบลูกค่ะ อืม